อยู่ด้วย
อ่าได้
อย่าเพิ่งไปนะ อยู่ด้วยกันนะห้ามไปไหนนะ
อยู่ใกล้ๆแต่อาจจะไม่เข้ากล้อง
เข้า
ไม่ได้ครับมัน
ได
ต้อง
้
ทุกท่านคะ และตอนนี้นะคะเรานำทุกท่านค่ะมาอยู่กันที่กองวิชาช่างอากาศค่ะแฮงก้าแล้วก็มีลานจอดนะคะเครื่องบินมากมายที่ให้น้องๆได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัตินะคะตรวจเช็คสภาพของเครื่องบินก่อนออกปฏิบัติการค่ะบรรยากาศด้านหลังจะเป็นยังไงนะคะมาติดตามชมกันเลยซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราจะพาทุกท่านนะมาเห็นการปฏิบัติงานจริงรวมถึงหลักสูตรที่กองวิชาช่างอากาศนะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับอาจารย์แฮงนะคะสวัสดีค่ะ เห็นอาจารย์แฮงแบบนี้นะคะต้องบอกว่านี่คือตัวจริงเสียงจริงแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของสบพ.ด้วยอาจารย์แฮงคะสำหรับกองวิชาช่างอากาศเราเรียนอะไรกันบ้าง
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับกองวิชาช่างอากาศยานนะคะ เราก็จะเรียนเป็น สอง major หลักๆค่ะ major แรกก็จะเป็น B1 นะคะ ก็คือเป็นช่างเครื่องบินค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น B2 ค่ะ ก็คือเป็นช่าง Avionics ค่ะ ใช่
สองกล่องสองหลักสูตรเนี่ยมันมีความต่างกัน
ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายเลยนะคะ
ยังไงบ้าง
ก็คือ B1 จะเป็นเครื่องยนต์กลไก ส่วน B2 จะเป็นช่างไฟอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็จะเห็นกันอย่างง่าย ๆเลยค่ะ ถ้าเป็น B1 ก็จะเป็นคนที่ อาจจะมีความชอบในด้านการลงไม้ลงมือ หรือว่าอยากจะไปมีการถอดประกอบ มีการซ่อมอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าจะเป็น B2 ก็อาจจะเป็นน้องที่มีการ prefer หรือว่าถนัดในช่างในด้านการตัดต่อสายไฟ หรือว่าจะเน้นไปทางด้านไฟฟ้าซะมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทั้งสองสาขาก็จะเป็นช่างเครื่องบินหมดเลย
ค่ะ
ก็คือจะครอบคลุมอากาศยานทั้งลำเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็น B1 ก็จะเป็นโครงสร้างเครื่องยนต์ระบบต่างๆ ถ้าเป็น B2 ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าประมาณนี้ค่ะ
ที่กองวิชาช่างอากาศยานนะคะเรามีเครื่องบินจริงๆที่ให้น้องๆเนี่ยมา
ใช่
ประกอบ
ค่ะ
ลงมือแก้ไขซ่อมเองนะคะอาจารย์คะแต่ละรุ่นแต่ละซีรีส์เนี่ยเรามีการให้น้องๆฝึกปฏิบัติการยังไงบ้าง
ใช่อ่ะกองเรานะคะก็จะมีอากาศยานหลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ลูกสูบหรือเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์เรามีหลากหลายอย่างให้เราได้เลือกฝึกเลยค่ะ ของเราจะแบ่งเป็นรายวิชาทฤษฎี 50%แล้วก็รายวิชาปฏิบัติอีก
ค่ะ
50%เลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่า เราจะเรียนทฤษฎีน้อยไปไหมหรือจะปฏิบัติน้อยไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเรียนกับเรา skill ก็ได้ทฤษฎีก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ที่ลานจอดนี้ ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นใครเป็นช่างเครื่องบินก็ต้องทนร้อนทนฝนได้ สุดยอดไปเลยค่ะ
ต้องแกร่งมากๆเลยนะคะ นอกจากแบบหัวใจจะแกร่งแล้วเนี่ยร่างกายก็ต้องแกร่งด้วย อาจารย์คะเนี่ยตอนนี้นะคะอยากให้ผู้ชมได้เห็นเช่นเดียวกันว่าบรรยากาศนะคะสำหรับงาน CATC Open House 2024 เนี่ยมีน้องๆที่มาเยี่ยมชม แล้วก็ให้ความสนใจกันมาก นี่ก็จะเป็น ด้านหลังค่ะอาจารย์แฮงค์ เป็นน้องๆที่เรียนอยู่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฐานในการ walk around หรือว่า pre-flight inspection นะคะ ก็คือจะเป็นการเดินรอบเครื่องตรวจเช็คว่าเครื่องบินของเราเนี่ยมีความพร้อมสำหรับ การที่จะทำการบินในแต่ละวันหรือเปล่าค่ะ ก็อันนี้ที่ตัวแทนอาจารย์โซลาเขาก็จะ ลองให้เอา checklist มาดู
นี่ค่ะแจก checklist กันเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะเขาจะมีการแจก checklist ว่าเราจะต้องเริ่มวนเครื่องบินจากด้านไหน วนให้ครบรอบยังไง แล้วก็มีหลักการดูยังไงว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันมีความบกพร่องไหมหรือว่ามี defect หรือเปล่าค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าการที่พี่ช่างเดินรอบเครื่องทุกเช้า หรือว่านักบินเดินรอบเครื่องทุกเช้าเนี่ยเครื่องบินเราพร้อมที่จะบินแน่นอนค่ะ
และหมายความว่าในสถานการณ์จริงที่ท่าอากาศยานนะคะ เวลาผู้โดยสารที่จะต้องมีการเตรียมตัวขึ้นก่อนเนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องมีการตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยก่อนเสมอนะคะ
อย่างบางทีที่เราเวลาเราขึ้นเครื่องบินแล้วเราก็แอบมองลงไปที่ข้างล่างแล้ว
เห็นเขาปฏิบัติงานกันอยู่
ใช่เราจะเห็นพี่นักบินนะเดินรอบเครื่องหรือว่าเห็นพี่ช่างเดินรอบเครื่องก็คือขั้นตอนนี้แหละค่ะ
นี่เลยค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ ได้ฝึกกันอาจารย์คะส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆมักจะมีข้อสงสัยกันว่าสำหรับกองวิชาช่างอากาศยานเนี่ย จะ มีหลักสูตร ในการเรียนเนี่ยแบ่งออกเป็นเหมาะสำหรับน้องๆในระดับชั้นไหนบ้าง
ก็คือแผนกเรานะคะใครจะ น้องๆที่จบม.6 โรงเรียนทั่วไปสามารถเข้ามาสมัครได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นสายวิทย์คณิตสายศิลป์สายคำนวณได้หมดเลยค่ะหรือว่าจะเป็นหลักสูตรที่จบมาจากปวช ก็สามารถเข้ามาสมัครเรียนกับเราได้เหมือนกันค่ะถ้าใครที่อยากเป็นช่างเครื่องบินสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
อยากให้นะคะให้ผู้ชมได้เห็นว่าตัว เครื่องยนต์กลไกด้านในเนี่ยหรือแผงวงจรโดยปกติเราไม่ค่อยได้เห็นคือถ้าไม่ได้มาเป็นช่างอากาศยานจะไม่เห็นแบบนี้ตามมาดูเลยค่ะ
มีความพร้อมในการนำขึ้นบินหรือเปล่า
อาจารย์คะเนี่ย ระหว่างที่น้องๆเตรียมตัวนะคะในการทำเวิร์กช็อปคือทั้งหมดทั้งมวลอุปกรณ์อย่างนี้เราก็ต้องเรียนด้วยแล้วก็แผง ตัวเชื่อมต่อ อาจารย์คะตรวจเช็คเนี่ยคร่าวๆเพื่อเป็นปูพื้นฐานสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะว่าเราจะฝึกน้องๆในการตรวจเช็คเนี่ยเครื่องบินก่อนที่จะพร้อมให้บริการเนี่ยเรามีการตรวจเช็คพื้นฐานยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่แล้วการ walk around หรือการ pre-flight นะคะก็จะเป็นการเช็คว่าอุปกรณ์เนี่ยมีการเสียหายแตกหรือหักอย่างเห็นได้ชัดหรือเปล่าค่ะทีนี้เราจะต้องดูตามแบบ checklist ที่เขากำหนดมาให้นะคะอย่างเช่นตามที่น้องได้รับแจ้งเขาก็จะมาบอกว่า อุปกรณ์ A ต้องดูอะไรบ้าง อุปกรณ์ B ต้องดูอะไรบ้าง และถ้ามันเสียหายต้องทำยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ อย่างอันนี้จะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ ระบบท่อทางต่างๆ ระบบของเหลว ระบบของไหล อันนี้เราจะเรียนในปี 2 เพราะฉะนั้นน้องปี 1 เข้ามาเรียนอาจจะยังงงๆอยู่ แต่ถ้าปี 2 มาปุ๊บเราจะมีการเจาะลง เราจะอยู่ลานจอดนี้นานมากๆ เป็นเดือนๆค่ะเพราะฉะนั้น ได้ครบทุกเม็ดเลย
ช่างครับอารมณ์แบบคล้ายๆกับเป็น
ปี 2 เรียนรู้แบบนี้แล้ว ปี 3ล่ะคะมันต้องเข้มข้นมากขึ้น
ของเราจะเป็นหลักสูตรที่เรียน 2 ปีกับอีก 1 เทอมค่ะ เพราะฉะนั้น 2 ปีปุ๊บเราจบเนื้อหาทุกอย่างทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ 1 เทอมสุดท้ายเราจะไปในสถานประกอบการหรือว่า airline นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งที่สถาบันแล้วก็ได้ไปทำงานจริงหน้างานจริงถึงประมาณ 4 เดือนเต็มๆเลยค่ะ
เตรียมพร้อมให้น้องๆได้เรียนรู้ Pre-Flight Inspector กันก่อนนะคะว่าเราจะต้องมีการตรวจสอบอะไรกันบ้าง แล้วก็แต่ละสายการบินเนี่ยเขาก็จะมีตัวเครื่อง นะคะมาให้น้องๆเนี่ยได้ ลงมือปฏิบัติแตกต่างกันนะคะ อาจารย์คะณปัจจุบันมีน้องๆที่เป็นนักเรียนผู้หญิง แล้วก็นักเรียนชายมาเป็นนายช่าง แล้วก็มาเป็นช่างอากาศยานกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็อยากให้อาจารย์แฮงค์เนี่ยได้เล่าบรรยากาศว่าเอ๊ะณปัจจุบันเนี่ยมีน้องๆให้ความสนใจกันมากขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะณปัจจุบันน้องๆให้ความสนใจกันมากขึ้นโดยเฉพาะน้องผู้หญิงเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเป็นผู้หญิงแล้วตัวเล็กไม่มีแรงหรืออะไร เพราะตอนนี้ทุกอย่างเราทำเหมือนกันหมดเลย ผู้หญิงผู้ชายไม่ได้มีเกี่ยวข้องเลยอย่างพี่แฮงก็จบจาก AM เหมือนกัน
ค่ะ
เป็น AM รุ่น 55 นะคะนั้น ไม่ต้องกังวลเลยใช่ เราก็เรียนกันแบบสนุกสนุกเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เรามีมาตรฐานเรากำหนดว่าห้องหนึ่งจะต้องไม่เกิน 28 คนมันก็จะกลายเป็นห้องเล็กๆอยู่กันน่ารักน่ารักมีอะไรก็ปรึกษา
เราจะเริ่มเดินเช็คจากจุด A
ค่ะ อันนี้เป็นแค่แบบส่วนหนึ่งที่น้องๆเนี่ยลงมือปฏิบัติเท่านั้นนะคะ อาจารย์แฮงค์คะช่วยแนะนำอาคารโดยรอบของกองช่างอากาศยานหน่อยค่ะ
ของเราก็จะมีถ้าตอนนี้จะเป็นลานจอดค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเรียนการเรียนปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็น hangar นะคะจะเป็น
ตัวนี้ค่ะ
ค่ะเขาเรียกว่าอาคาร 5 ก็คือจะเป็นโรงจอดเครื่องบิน
ค่ะนี่
มีโรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตึกข้างหลังเขาเรียกว่าโรง 15 ค่ะ ก็จะเป็น hangar เหมือนกัน เอาไว้เก็บเครื่องบิน เก็บพวก landing gear ล้อต่างๆ เอาให้เราได้ฝึกปฏิบัติเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราก็ยังจะมี ตึกใหญ่ ๆ ด้านหลังตรงนั้น
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นที่เรียนทฤษฎีของเราอย่างเดียวเลย
ก็น้องๆก็จะได้เรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็เรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ
กองวิชาช่างอากาศยานเรากินพื้นที่เกือบจะครึ่งหนึ่งของสถาบันการบินพลเรือนเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่หน้าสุดยันท้ายสุดทั้งแถบนี่เลยค่ะ
ปีกยาวแบบนี้เลยนะคะ
ปีกยาวไปทางนี้เลยค่ะใช่
ก็จะมีห้องปฏิบัติการแอบเห็นว่าอีกโซนหนึ่งด้านหลังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะมีโซนเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นนะคะเป็นเวิร์กช็อปทางด้าน aircraft ยังไงบ้างคะอาจารย์
เป็นทางด้าน Aircraft Structure แล้วก็ Aircraft Composite ค่ะ ก็คือจะสอนให้เขารู้ว่าเวลามีพื้นผิวเครื่องบินเนี่ยสมมุติว่ามันมีรอยบุบมีรอย damage เนี่ยเราจะทำการซ่อมแซมเขายังไง ต้องการขึ้นรูปอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนี้เครื่องบินของเราแต่ก่อนอาจจะเป็นอลูมิเนียม ก็คือเป็นโลหะเกือบทั้งลำใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ก็จะมีวัสดุอื่นๆเข้ามาทดแทน เพราะฉะนั้นน้องๆจะได้เรียนรู้การขึ้นรูปการซ่อมแซมอุปกรณ์เหล่านี้หรือวัสดุเหล่านี้ด้วยค่ะ
เรียนรู้มากกว่าสิ่งที่แบบตาเราเห็น
ใช่เลยค่ะ
ยิ่งเรียนรู้พื้นผิวเยอะนะคะ เราก็จะเข้าใจโครงสร้างของเครื่องบินได้มากยิ่งขึ้นด้วยว่า aircraft แต่ละรุ่นแต่ละซีรีส์เนี่ยเขาถูกผลิตหรือว่าออกแบบมาให้มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าจะมาเป็นช่างอากาศยานนะคะ จะต้องเรียนรู้ในแต่ละโมเดลของแต่ละรุ่นให้ได้มากขึ้นด้วย อาจารย์แฮงค์คะก่อนที่เดี๋ยวเราจะไป insert ภาพบรรยากาศโดยรอบนะคะว่าน้องๆให้ความสนใจสำหรับกองวิชาช่างอากาศยานยังไงบ้างนะคะ อยากให้อาจารย์ได้เชิญชวนสำหรับใครที่มีความฝันแล้วก็ใฝ่ฝันค่ะว่าอยากจะเป็นช่างอากาศยานค่ะ
โอเคค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีความฝันที่อยากจะเป็นช่างอากาศยาน อยากจะเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการทำให้เครื่องบินของเราเนี่ยมีความสมควรในอากาศ หรือมีความปลอดภัยให้คนอื่นๆ ได้ขึ้นไปบินนะคะ อยากให้น้องๆทุกคนสมัครเข้ามาหรือว่าถ้ายังไม่รู้ว่าอยากเป็นจริงๆไหมลองทักมาถาม หรือว่าลองหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ค่ะว่าอยากจะเป็นหรือเปล่า ก็อยากให้ทุกคนลองมาเจอกันที่กองวิชาช่างอากาศยานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์แฮงมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่วันนี้นะคะเราได้นำน้องๆ ผู้ปกครองรวมถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมนะคะกองวิชาการต่างๆ กับงานในวันนี้ CATC Open House 2024 นะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็เปิดประสบการณ์กับจักรวาลการบินนะคะ ที่เราได้นำมาฝากกันไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ค่ะว่าในห้องปฏิบัติการนั้นมีการฝึกหลักสูตรการเรียนรู้ยังไงบ้าง การปฏิบัติงานจริงเพื่อเตรียมพร้อมให้กับสำหรับน้องๆนะคะ สู่อาชีพในฝันนั่นเองสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะมาสมัครเป็นนักเรียนของสถาบันการบินพลเรือนนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ ผ่านทาง 2 ช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของสถาบันการบินพลเรือนนะคะ หรือว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ค่ะ www.catc.or.th นะคะสำหรับน้องๆนะคะที่มาเยี่ยมชมกับเราในวันนี้นะคะ กับบรรยากาศงาน CATC Open House 2024 นะคะ ฝากกันไว้ด้วยแล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วยนะคะ ว่าทุกความคิดเห็นของน้องๆ จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับการจัดงาน Open House ในปีต่อๆไปอย่างยิ่งเลย โดยน้องๆ สามารถที่จะสแกน QR Code ที่อยู่ ป้ายด้านหลังป้ายชื่อของน้องๆนะคะแล้วก็ตอบแบบประเมินกันได้ เราจะนำทุกความคิดเห็นของน้องๆรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ไปปรับปรุงในการจัดงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นมากต่อไปเลยนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารหรือว่าอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามกันได้หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะจะสร้างโอกาสการเรียนรู้ให้กับน้องๆ พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ กับสถาบันการบินพลเรือนวันนี้ดิฉันจุติมาปิญโยพานุสกุลขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ